เปิดใจที่แรก นุ่น รมิดา เผยวินาทีสูญเสียคุณพ่อพร้อมความตั้งใจอยากท้อง หลังจากที่เมื่อกลางเดือนที่แล้ว ต้องสูญเสียคุณพ่ออย่างกระทันหัน หลังจากที่ได้เข้ารับการผ่าตัด โดย นุ่น รมิดา ได้เปิดเผยความรู้สึกพร้อมน้ำตาผ่านรายการ คุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด กับการสูญเสียแบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งได้เผยสาเหตุของการที่คุณพ่อจากไป รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆ จนทำให้ตัวเองเสียศูนย์ไปมากพร้อมกับเรื่องไม่น่าเชื่อกับการคุณพ่อมาหาหลังเสียไป และคำสั่งสุดท้ายที่อยากให้ลูกสาวคนนี้ท้องไวๆ ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างหลังที่สูญเสียคุณพ่อ สภาพจิตใจตอนนี้มันโอเคไหมมันก็โอเคแต่เหมือนว่าตื่นนอนมาทุกเช้าเหมือนคนเสียศูนย์เพราะปกติพ่อจะโทรมาหาทุกเช้าเหมือนพอวันที่ไม่มีมันจะมีอารมณ์ที่แฝงไว้ว่าเราจะมีอะไรทำหันไปมองโทรศัพท์มันก็จะคิดถึงบางวันมันก็มีความสุขบางวันมันก็หวนกลับไปคิดถึงคุณพ่อเสียไปเมื่อกลางเดือนกคเพราะจากไปแบบไม่ทันตั้งตัวและตัวคุณพ่อเองก็ไม่คิดว่าเขาจะไปเลยเหมือนกันและย้อนกลับไปคุณพ่อเขามีอาการคือเหนื่อยเขาเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการเพลียเขานึกว่าเขาเป็นกรดไหลย้อนคิดว่าปวดท้องเฉยๆแต่ไม่บอกลูกคือเขาก็เคยโทรมาเล่าปกติว่าเมื่อคืนนอนเหงื่อแตกแต่ตอนนี้โอเคแล้วซึ่งเขาโทรมาจากชัยภูมิเราอยู่กรุงเทพมหานครพอวันที่เกิดเรื่องเขาเข้าโรงพยาบาลหมอเฉพาะทางเขาก็แจ้งเส้นเลือดใหญ่โป่งพองระดับท้องไปถึงหน้าอกไม่ได้เป็นกระเพาะอาหารตามที่คุณพ่อคิดแต่ด้วยความที่คุณพ่อไม่มีปัญหาเรื่องความดันพอวินิจฉัยโรคนี้แล้วต้องผ่าตัดด้วยการใส่ขอดลวดเข้าไป ซึ่งถ้าไม่ผ่าก็เหมือนระเบิดเวลาถ้าความดันมันขึ้นมันก็อาจจะแตกได้คล้ายๆสโตรกและเขาอยู่โรงพยาบาลสิบแปดวันซึ่งไม่มีอาการเลยและวันที่เขาผ่าตัดเขาก็ตื่นเต้นแต่คุณหมอก็คุยกับเราและคุณพ่อตลอดคุณพ่อก็บอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ผมปลอดภัยเราก็ให้กำลังใจวางยาก็หายแล้ววันนั้นผ่าตัดไปแปดชั่วโมงพอผ่าตัดเสร็จเราก็เห็นเขาออกมาจากห้องผ่าตัดผ่าตัดไปด้วยดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเกิดการเป็นอัมพาตเลือดอาจจะไม่ไปเลี้ยงแต่หมอคิดว่าน่าจะผ่านไปได้และที่กล้ามเนื้อหัวใจเลือดอาจจะไม่ไปเลี้ยงแต่พอหมอเทียบขนาดนี้เราก็ใจชื้นขึ้นมาวันแรกของการฟื้นของคุณพ่อเราก็ไปเยี่ยมเขาก็สื่อสารด้วยมือ แต่ด้วยความอายุเจ็ดสิบกับการผ่าตัดที่ยาวนานแต่วันที่สองคุณหมออยากจะฟอกไตให้พ่อเพราะเหมือนร่างกายมันหายไปนานไตทำงานได้ช้าพ่อไม่ยอมฉี่พ่อก็ตัดสินใจเองฟอกไตครั้งแรกก็ปกติแต่เช้าวันที่สามคุณหมอก็ขอฟอกอีกรอบแต่ตอนสิบโมงพี่สาวโทรมาบอกว่าพ่อไม่หายใจเราคิดอะไรไม่ออกเลยจับมือหลุยรีบขึ้นไปหาพ่อเลยอยู่หน้าห้อง ไอ ซี ยู คุณหมอปั๊มหัวใจก็บอกคุณหมอว่าทำให้เต็มที่คุณหมอก็เดินมาบอกว่าไม่น่าจะไหวเขาให้เราเข้าไปคุยกับพ่อตอนนั้นพ่อหลับตาแล้วแต่ชีพจรยังอยู่ ด้วยความที่เราเป็นลูกสาวสองคนเราไม่เคยทำงานศพเพราะตอนแม่เสียพ่อก็ดำเนินการทุกอย่างเราก็ขอฝากพ่อไว้ก่อนขอกลับไปทำใจและตั้งสติก่อนแต่โชคดีได้ญาติฝั่งพ่อฝั่งแม่เป็นคนช่วยเคลียร์กำลังใจที่ดีคือสามีอยู่ข้างๆตลอดนุ่นว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเป็นใครใครก็ช็อกไม่ว่าจะเกิดกับใครในวันที่พ่อจากไปเราทำอะไรไม่ถูกซึ่งมันต่างจากวันที่แม่จากไปเพราะแม่จากไปโดยไม่ต้องทรมานแต่พอพ่อจากไปเราไม่รู้จะทำไงต่อเพราะแค่ปวดท้องไม่มีใครคิดว่าจะผ่าตัดแล้วไป และหลังจากเผาคุณพ่อเสร็จเราก็กลับมาคอนเสิร์ตแกรมมี่ อาร์ เอส แต่พอคอนเสิร์ตจบก็จะเศร้าๆ และหลุยเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน จะไม่ได้พูดว่าสู้ๆนะ เขารู้ว่านุ่นแข็งอยู่ได้ เขารู้ว่าเราค่อนข้างหนักในการเจอสถานการณ์แบบนี้ ในวันที่เราเป็นลูกและไม่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว กลัวการสูญเสียกลัวว่าที่ต้องเหลือเราอยู่คนเดียว แล้วใครจะอยู่กับฉันเพราะในวันที่อยู่ เราก็ดูแลเขามันเหนื่อยกับการที่สูญเสียทุกการสูญเสียมันเป็นแผลหมด ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าจะสื่อสารความรู้สึกนี้ออกมายังไงมันมีความรู้สึกหลายสิ่งในหัว มันกลั่นกรองไม่ได้ เพราะย้อนกลับไปตอนสูญเสียคุณแม่ ทุกคนมีแผลหมดเลย เราแค่เลือกที่จะอยู่กับมันยังไงคนที่หนักสุดคือคุณพ่อเพราะเขาคือคู่ชีวิต เขาอยู่อย่างทรมานในเรื่องของจิตใจกลัวเขาเป็นซึมเศร้าแต่เขาก็พยายามอยู่เพื่อเราเขารู้สึกทรมาน เขารู้สึกว่าเขาตัวคนเดียว แล้วคุณพ่อมาหาบ้างไหม ไม่มีเลยแต่นุ่นเชื่อเรื่องหนึ่งว่าเมื่อก่อนไม่เชื่อว่าเวลามีคนเสียแล้วคนคนนั้นจะมาหา แต่รู้สึกว่าเขาคิดไปเองหรือเปล่าเพราะแม่ก็ไม่เคยมีเราไม่เคยสัมผัสได้เลยกับเรื่องพวกนี้ แต่วันที่จัดการงานคุณพ่อเสร็จและเรากำลังจะกลับกรุงเทพมหานครห้องนอนของคุณพ่ออยู่หน้าบ้าน วันนั้นไม่มีใครเปิดทีวีในห้องคุณพ่อเลยแต่อยู่เฉยๆเราก็เช็คของว่าเราลืมอะไรไหม แต่กำลังหันหลังกลับได้ยินเสียงโทรทัศน์เปิดตอนแรกคิดว่าหลานเปิด พี่สาวก็ถามน้องนัดว่าเปิดทีวีเหรอ น้องนัดก็บอกว่าไม่ได้เปิดทีวีเลยสักเครื่อง ขนาดแม่บ้านอยู่หลังบ้านก็วิ่งหน้าตื่นมาถามว่าใครเรียกหนูเหรอ เราก็ถามว่าเสียงที่เรียก เรียกยังไงเรียกว่าอีนาง ซึ่งมีพ่อคนเดียวที่เรียกเป็นเรื่องเดียวที่รู้สึกว่าจริง และกล้องวงจรปิดที่บ้านเราก็พยายามกดมันลงไม่ให้แมลงมาบินบัง แต่กล้องมันก็จะตื่นตอนตีหนึ่ง เหมือนว่ามีอะไรเคลื่อนไหว แต่พอไปดูมันก็ไม่เห็นอะไรที่เราอยากดู เพราะความคิดมันก็กลัวนะ เราเลยอยากผ่านความกลัวรู้ว่ามีอยู่จริง แต่ก็ไม่เคยเห็นเวลาคิดถึงเราแพ้อะไรที่ทำให้คิดถึงคุณพ่อ จริงๆคือพ่อเขาได้ไปอยู่กับแม่แล้วอย่างของนุ่นคือสิ่งที่หายไปคือการพูดคุยกับเขาทุกวัน เขาเป็นคนคุยสนุกแต่ในเรื่องที่เขาอยากให้เราทำคือการมีน้องแต่เรื่องท้องมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่เราก็ส่งเขาไปดีที่สุดเท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้แม้ในหลายๆเรื่องที่พ่อแม่หวังเราอาจจะทำให้ไม่ได้แต่เอาเรื่องอื่นมาทดแทนในสิ่งที่เราทำได้เราก็เต็มที่ไปแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรได้ดีไปกว่านี้แล้วแต่มันความเป็นลูกคนเล็กที่ได้รับแต่ความรักแต่พอวันหนึ่งไม่เหลือเราไม่รู้จะอยู่ยังไงต่อ นุ่นไม่ได้กลัวความตายแต่แค่รู้สึกว่าเราเหนื่อยกับการที่ต้องอยู่ที่ต้องคาดเดาความเจ็บป่วยของคนอื่นมากกว่าตัวเราป่วยและวันที่พ่อแม่เสียเราอยากตัดวงจรความเจ็บปวดไม่อยากมีลูกไม่อยากให้ลูกต้องมาเจ็บปวดเหมือนเราแต่อีกมุมหนึ่งถ้าพ่อไม่มีเราไม่มีพี่สาวใครจะมาดูแลหันมาจะบอกใครได้ซึ่งมันก็ต้องมีใช่ไหมตอนนี้ตั้งใจมีลูกไปถึงไหนแล้วคือทุกคนลุ้นเราเยอะนะเราแต่งงานช้ากว่าจะวางแผนอีกมันเป็นเรื่องปกติที่เราอยากมีลูกในภาวะเรื่องนี้แต่นุ่นไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรถ้าจะต้องมานั่งจิ้มพุงเพื่อกระตุ้นฮอร์โมนมันทนได้และที่ผ่านมามีคนถามเยอะแต่พอมันผ่านเรื่องคุณพ่อมาพอมีคนมาถามมันยิ่งกดดันเราจะหลุดง่ายมากเพราะคิดว่ามันง่ายมากเลยเหรอกับการมีลูกตอนนี้เราไม่รับละครแล้วเรามากินอาหารคลีนไปเรียนกับนักโภชนาการอยากกระตุ้นฮอร์โมนสิ่งที่ได้จากกินคลีนรูปร่างมันเปลี่ยนแต่เราก็ทำการบ้านตลอดทำตั้งแต่ยังไม่แต่งเลยทำไมไม่จดทะเบียนเราค่อนข้างฟรีสไตล์แต่พอผ่านเรื่องคุณพ่อมาแล้วมันคือเรื่องละเอียดมันไม่ใช่แค่เธอรักฉันฉันรักเธอแต่เรามั่นใจในตัวหลุยเรายังใช้นามสกุลเดิมและวันไหนอยากใช้นามสกุลอะไรก็ได้เวลาที่ขึ้นเครดิตในละครทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราหลายคนที่ถามว่าทำไมแต่มันเป็นสิ่งนี้ที่ทำให้เรากับหลุยอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้แต่ถ้ามีลูกก็คงให้เขาใช้นามสกุลพ่อ